สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเติมลมยางรถกันนะครับ รถเก๋งนะฮะรถเก๋งคันเล็กแบบนี้นะฮะ หรือว่ารถอีโคคาร์นะครับ คือเราต้องเติมลมที่เท่าไหร่นะครับโดยปกติจะเติมที่ ยี่สิบแปด ปอนด์ถึง สามสิบห้า ปอนด์นะครับ แต่เราจะเอากลางๆนะครับเอาที่สามสิบ สามสิบสองหรือสามสิบสามก็ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ มันจะพอดีนะครับสำหรับรถเก๋งเล็ก เผื่อท่านที่ยังไม่รู้นะครับท่านที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเผื่อคุณผู้หญิงที่เขาไม่รู้นะครับ เวลามันได้มันก็จะตัดเองนะฮะ ถ้าเติมลมยางที่พอดีนะครับรถมันจะไม่ค่อยกินน้ำมันนะครับแต่ถ้า ยางมันอ่อนเกิน มันก็จะทำให้รถกินน้ำมันนะครับ นี่ก็เติมไปเลยนะครับ อันนี้เอาที่สามสิบสามนะครับ โอเคนะครับ